สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำผัดแตงกวากุ้งสดค่ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปทำการหั่นแตงกวากันก่อนเลยนะคะ พี่การได้ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราหั่นแตงกวาเราก็เอาแต่เนื้อค่ะ เม็ดเราไม่เอานะคะเพื่อนๆค่ะ เวลาทานจะได้แบบกรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ พี่การไม่เอาเอ่อ เม็ด หรือไส้ของมันนะคะ ไม่เอานะคะ เอาเฉพาะเนื้อค่ะ หั่นแบบฉลับฉลับนะคะ วันนี้แตงกวาอ่อนมากๆ พี่การหั่นให้ดูนะคะ สองลูก ที่เหลือพี่การก็หั่นนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ชามพักเอาไว้ก่อน ต่อมานะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ เอาสักประมาณสองช้อนโต๊ะ ก็ประมาณสักสองสามกีบนะคะ เพราะว่ากีบเขาใหญ่ สับให้ละเอียดนะคะ เมื่อละเอียดได้ที่นะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คนะคะ อุปกรณ์และเครื่องปรุง ในการทำผัดแตงกวาของเรา อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เรามาดูเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ สมาชิกชอบแน่นอนเลยค่ะ แบบนี้อร่อยชัวร์เพราะกุ้งเนี่ยพี่การจัดมาแบบแบบไซส์ใหญ่ๆตัวโตๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็มีแตงกวานะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแต่เนื้อค่ะ หกร้อยกรัมค่ะ เห็นไหมคะ เวลาผัดจะได้กรอบๆสดมากๆเลยค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งขาวแกะเปลือกไว้หางนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัว เอาเส้นดำออกเรียบร้อยเห็นไหมคะ ตัวโตๆเลยค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ ต่อมานะคะ ก็เป็นกระเทียมนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ สับเรียบร้อย อ่า แล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลานะคะ เอาแค่หนึ่งช้อนชาพอนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ต่อมานะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชากันนะคะ เวลาเราผัดเราก็ชิมดู เอารสที่เราชอบ เราสามารถเพิ่มและลดปริมาณเครื่องปรุงได้ตลอดค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาที่ถูกใจ เสร็จสับเรียบร้อยพี่การก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันลงไปสักสองช้ำ สองสามช้อนโต๊ะ โอ้ยลิ้นพัน รอน้ำมันเดือดนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ใช้ไฟปานกลางนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกเหลืองหอมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งสดลงไปผัดค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กุ้งตัวโตๆ ว้าว เห็นแล้วนะ น้ำลายท้อง โอ้ร้อง เราผัดกุ้งนะคะ ให้เขาสลบนิดนึง แล้วเราก็ใส่แตงกวาลงไปนะคะ รอสักครู่เพราะว่ากุ้งเขาตัวใหญ่ ใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ ผัดเราผัดแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แถมอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำไปสักห้าสิบกรัมพอนะคะ ถ้ามีน้ำซุปเพื่อนๆก็ใส่น้ำซุปได้ค่ะ อันนี้เราก็รอให้ที่พี่การยังไม่กลับ เอ่อ ยังไม่พลิกแตงกวาก็เพื่อรอให้กุ้งเขาเซ็ตตัวนะคะ อยู่ด้านล่างเขาก็จะได้สุกไปด้วย อ่า แล้วเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ค่อยตะล่อมตะล่อมนะคะ อ่า เราอย่าผัดแรง เดี๋ยวกุ้งเขาจะเละ เราต้องการคงสภาพกุ้งนะให้สวยงาม เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยนะคะน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเพื่อตัดรสนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ เราก็จัดการผัดเลยค่ะ แตงกวาผัดนะคะ ต้องทานร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ จะได้กรอบๆนะ แตงกวาผัดไข่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราก็ลองชิมดูก่อน เอารสที่เราชอบ เมื่อเราถูกใจแล้ว เดี๋ยวเราผัดอีกสักนิดสักหน่อยก็เป็นอันสุกแล้วค่ะ รอให้เขาเดือดสักครู่นะคะ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ เด็กๆทานได้ ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ เมนูนี้ เราจัดเป็นแบบเมนูเร่งด่วนก็ได้นะคะ ง่ายๆ หรือว่าเมนูเคลียร์ตู้เย็น พี่การเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ว้าว กุ้งตัวโตๆ อืม สุดยอดเลยเมนูนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เราก็เอาน้ำนะคะ น้ำ น้ำที่เราผัดนะคะ ราดสักนิดสักหน่อย ตักในกระทะนี่แหละค่ะ จะได้ดูน่าทาน ว้าว กุ้ง พี่การเห็นแล้วท้องร้องเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแตงกวากุ้งสดของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ